อันนิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้เกิดเหตุอุบัติเหตุเรือเฟอร์รี่นำเที่ยวเกาะสมุยล่มนะคะ โดยเป็นเรือเฟอร์รี่ของบริษัทท่าเรือราชาเฟอร์รี่จำกัดมหาชนค่ะ ชื่อเรือราชา10นะคะ อยู่ในสภาพที่เอียงประมาณ 40 องศานะคะ สภาพตัวเรือตะแคงพิงกับสะพานท่าเทียบเรือนะคะ โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ก็เกิดจากการพุ่งชนของแข็งใต้ทะเลค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็บอกว่าสรุปเบื้องต้นคาดว่าเรืออาจจะชนกับของแข็งใต้น้ำบริเวณหน้าท่าเรือค่ะ ที่มีระดับน้ำหน้าท่าเรือลึกประมาณ 5-6 เมตร ตอนนี้เรือสามารถตั้งพื้นได้แล้ว ไม่พบคราบน้ำมันรั่วไหลนะคะ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทางสำนักงานเจ้าท่าสุราษฎร์ธานีก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ พร้อมกับออกคำสั่ง ห้ามใช้เรือลำดังกล่าวและท่าเทียบเรือทันที จนกว่าบริษัทราชาเฟอร์รี่ จะทำการเก็บกู้เรือที่จมตะแคงข้างให้กลับสู่ภาวะปกติ พร้อมกับตรวจสอบหาสาเหตุของการจมของเรือ และตรวจความพร้อมของท่าเรือให้ปลอดภัยก่อนใช้งานตามปกติค่ะ